เรื่องมีอยู่ว่าผมทำคอนเทนต์ solo rank เก้าสิบสี่ ดาวครับ เจอตี้ฮีโร่มีมแบบเต็มระบบครับ ตัวแรกมาเป็นชูมิงกะลาบาฝั่งตรงข้ามคิดหนักเลยครับว่าจะเอาลานเซลอดหรืออีซุนชินดีครับ carry มาเป็นเกนเจอร์ครับ โอ้โห แม่งมีแต่ตัวโหดครับฝั่งนู้นทีมเราอย่าไปยอมครับ มีชูต้องมีเซเบอร์ฮะไลล่าเลนทองเหรอมันธรรมดาไปฟังโก้ดีกว่า แล้ว comp ฮีโร่แบบนี้มันจะขาดฮานาบิได้ยังไง รู้จักไหมเขาเก็บรวยเพื่อนนะฮานาบิพวกเราต้องการฮานาบิและแล้วผมก็ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เขาหยิบฮานาบิมาแบบจริงๆ pjy Gamer เสนอตอน อย่าท้าทายระบบ Dark System หงดาวเอาผมจริง ให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง warp ด้วยเชี่ยของแท้ว่า ไอเชี่ยของแท้จริง โคตร signature เอาวะกูยืนงงเลยโอะมาถึงเวรเลยเหรอ
สวัสดีครับฟู
เนี่ย solo rank แม่งเจอแต่เรื่องสนุกสนุกว่ะเอาเรื่อง มันปลุกป่ามมึงแล้วเพื่อน กูช่วย กูช่วยมึงเอง กูช่วยมึงเอง แล้วฝั่งโก้ มึงเป็นอะไร มึงจะตายแล้วไอ้เหี้ย มึงโดนอะไรมาเนี่ย อ๋อตัวเนี้ยเหรอ โซโซ่เนี่ยเหรอ มาดิสัตว์ มาดิ เนี่ยเหรอที่คนดูอยากให้ผมเล่นเมื่อกี้ โซโซ่เนี่ยเหรอ โซ่แทรกกุญแจมือ เอาเว้ย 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 เวลสามเว้ย เวลสามมะขามเปียกเว้ย ฮั่นแน่ มีการเดินหลบ ใจเย็นนะพี่ เยโด ทีมกู first blood แล้วเว้ย ใจเย็นนะพี่โซ่ พี่โซ่ปล่อยผมไปก่อนนะ เซเบอร์กูโดนแล้ว เซเบอร์กูโดนแล้ว โอ้โห จบแล้ว ถอยพี่ ถอย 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงจะเอาทุกทางเลยเหรอ กูไม่ได้เดินอย่างสะดวกสบายเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย กด solo rank แม่งไม่มีทางได้แบบเดินสะดวกสบาย โอ้ทำไมกูไม่สี่วะ กูจะรั่ว อย่าทำเพื่อนกู ยัดเข้าไป แต่มองไม่เห็นที่อะไรเลยวะ โดนปะวะ โดนแหละ โดน สวย ไอ้ใจเย็นพี่ชาย เกนเจอร์ก็มาด้วย ระวัง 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 โด เราน่าจะต้องปล่อยให้เขาไปนะครับ สำหรับเต่าตัวนี้ เฮ้ย อย่าดูถูกธงดาว อย่าดูถูกธงดาวนะครับ โตโซ่ได้ skin อิทาจิจริงหรอ ถ้างั้นผมก็ต้องฝึกไว้ดิ มาดิวะอิทาจิเหรอ อิทาจิเหรอ อิทาจิอิทา โทษวะ เฮ้ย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 ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงมึงมึง
เกเกอร์
อะไรวะ เขายอมเขายอมเจ็บเพื่อได้ตังค์เหรอ นี่สินะวิธีเล่นอิทาจิที่แท้จริง ต้องยอมเจ็บเพื่อกด เอ ที เอ็ม อิทาจิกัดหัวมัน เอออิทาจิหรออิทาจิหรอ อีซุนชินแม่งมีทั้งอีซุนชินมีทั้งอิทาจิ อ่ะกูช่วยมึงเซเบอร์เอ้ามึงจะเอายังไงมึงจะเอา มึงจะเอาเต่าก่อนหรือมึงจะเอาอะไรก่อน โอ้ยเฮ้ยมีทั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันเฮียอะไรไม่รู้ อ้า กูได้แค่นี้แหละเพื่อนโชคดีสวย เมื่อ pjy ร่วมมือกับฮานาบิ เราจะไม่มีวันแพ้ ผมคือนักเคลียร์คีปอันดับหนึ่งของประเทศไทย ลอยหกวิเพื่อน เล่นมันจัดการมันอ้า ไม่ได้วะ มาเอาคลิปสิ
会えないけど同じ星空を見ているよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมกูมาเว้ยทีมกูมาเว้ยทีมกูมาแล้วเว้ย หกวิครับพี่ชาย เอาตัวไหนครับพี่ พี่ พี่ชูไอ้เหี้ยหลอกกู โอ้แม่ง อิทาจิ บนจะโดนบนจะโดนบนจะโดน เจ็ดวิแล้วอ่ะพี่ชาย ว่าป้อมกลางกูไปละ โอ้โหนิดเดียวว่ากูตายว่ะแม่งเดินมาหาแล้วด้านขวาจากจากเลนกลางอะแต่ผมมี flicker นี่ไง อีซุนชินเปิด map
銀河の中で遊ぼう。
ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เฮ้ย แม่งอะไรวะ flicker เหรอ อุตส่าห์กด flicker ไป skill หนึ่งยัด โดน flick หนีอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เกนเจอร์โหดเกิน เบาๆหน่อย เกนเจอร์ฝั่งหนูน่า เบาๆหน่อยดิ โหดเกินอ่ะ
タロットカードでは星は希望の証。
มีอะไรบ้างเพื่อน สวยอะเอาได้คิวก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ฉันจะไม่เรื่องมากเอือ
เอเกอร์
อย่าปล่อยกูไปปล่อยกูไป เฮ้ยโหหนึ่งเจ็ดแล้วว่ะฮานาบิกู ฮานาบิ fighting เราต้องให้กำลังใจเพื่อนครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันถึง late game แน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ว่าเธอจะตายเป็นสิบตัว ยี่สิบตัว ร้อยตัว กูจะเคลียร์ wave ให้มึงเกิดให้ได้ นี่แหละร้านเติมเกมขวัญใจเหล่าสตรีมเมอร์ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่สามารถเติม MLBB เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิเศษเติมบนเว็บ Richman Shop วันนี้รับ Richman Coin คูณ สาม ไปเลย เติมเกมอื่นก็ได้เหมือนกันนะ เพียบเลย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมสุดคุ้มต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาทมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air สาม และของรางวัล Limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรี เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย แต่มึงถอยมาก่อน มึงมาเอาเว็บกับกูสิ มึงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาเอาตังค์กับกูดิ จะได้รวยไง โอ้แม่งได้หลอดทุกตัวเลยสัตว์ เอาตังค์หน่อยเพื่อน เอาตังค์ เอาตังค์ เอาไป เอาตังค์ไป
でもいいって言ってるよ。
ฮานาบิ กูมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ เอาเหี้ยท่าวาร์ปกูไปไหนวะ ไม่ ฮานาบิ ไปเอาไอ้เหี้ยมากดล้างสัตว์เอ้ย เอาไอ้เหี้ยคลิปซ้ายมาจากไหนวะ ไม่ ไอ้เหี้ยมันจะจบบ้านแล้ว มันจบบ้านกูแล้ว อีซุนช่วยหัวคิน no ใครก็ได้เกิดมาช่วยกูหน่อย ขวาก็เข้าอีกไอ้เหี้ยเอ้ยกี่เวฟเนี่ย
見てる人がいなくても星はいつも輝いているんだ。
สู้เขาฮานาบิจ้า no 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 ไปไกลๆไอ้พวกคีป
うわー、星が遠い。憧れちゃう。占いは得意だよ。
No ฮานาบิจัง ให้ทำฮานาบิกูไอ้เหี้ยอย่าทำกูด้วยอย่าทำกู ลาก่อน ไซโยนาระฮานาบิจัง และแล้วดาวกูก็ฟืบกูไม่น่าท้าทายระบบเลย